ห้า วิธีฝึกลูกให้รู้จักอดทนและรอคอย เปลี่ยนลูกที่ใจร้อนเอาแต่ใจได้ผลจริง
ไม่เปิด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 
คุณพ่อคุณแม่บ้านไหนนะคะ ที่กำลังประสบปัญหาเหล่านี้ค่ะ นั่นก็คือว่าลูกของเราไม่รู้จักการอดทน ไม่รู้จักรอคอย อยากจะได้อะไรนะคะ ก็อยากจะได้ทันที มีใครเนี่ยนะคะ ไปขัดใจเนี่ยเขาจะร้องไห้งอแง โวยวาย อาละวาดเสียงดังลั่นบ้านนะคะ และเวลาที่ลูกเล่นอะไรสักอย่างเนี่ยเขาก็จะไม่อดทนทำสิ่งนั้นให้มันสำเร็จอย่างที่เขาต้องการ รวมทั้งมีปัญหาในเรื่องการควบคุมอารมณ์ไม่ได้ และแสดงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม ทั้งหมดที่ว่ามานี้นะคะ ล้วนมาจากการเลี้ยงดูที่คุณพ่อคุณแม่ไม่ได้ฝึกความอดทนและการรอคอยให้ลูกอย่างถูกวิธีนั่นเองค่ะ วันนี้ Kids Family มีเรื่องนี้มาแบ่งปันคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่คะกดติดตามให้กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
หากลูกของเราไม่ได้รับการปลูกฝังในเรื่องของการอดทนและการรอคอยนะคะ พอโตขึ้นไปเนี่ยเขาจะยับยั้งตัวเองได้ไม่ดีค่ะ ควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ไม่ดีนะคะ ทำให้เวลาที่เขาจะต้องตัดสินใจอะไรเนี่ย มันจะส่งผลให้เขานั้นตัดสินใจผิดพลาด มีปัญหาในเรื่องของอารมณ์ แล้วก็ส่งผลเรื่องของนิสัยพฤติกรรมของลูกเราในระยะยาวนั่นเองนะคะและนี่แหละค่ะ ทำไมเรื่องของการอดทนและการรอคอยจึงสำคัญและจำเป็นมากที่คุณพ่อคุณแม่จะต้องไม่มองข้ามนะคะ สาเหตุที่ลูกของเราเขาเป็นเด็กรอคอยอะไรไม่เป็น ข้อที่หนึ่ง เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเลี้ยงดูไม่ตามใจมากก็ขัดใจลูกมาก การที่ลูกของเราเขาถูกตามใจมากหรือว่าขัดใจลูกมากเนี่ยนะคะ มันจะส่งผลทำให้ลูกของเราเนี่ยเขาต้องการที่จะเอาชนะเราทำอะไรก็ได้ค่ะ ทุกวิธีการที่จะชนะและได้ในสิ่งที่เขาต้องการนั่นเองนะคะ ข้อที่สอง ปล่อยให้ลูกนั้นอยู่กับเทคโนโลยีหรือความสะดวกสบายมากเกินไปอันนี้นะคะมันจะส่งผลให้ลูกของเรานั้นเขาชินกับความสะดวกสบาย ชินกับความรวดเร็ว เวลาที่เขาไม่ได้อะไรเนี่ยนะคะ จะทำให้เขานั้นเป็นเด็กที่มีความอดทนต่ำนั่นเองค่ะ สังเกตง่ายๆนะคะ บางบ้านเนี่ยอาจจะให้ลูกนั้นฝึกการเรียนเนี่ยนะคะ จากมือถือหรือว่าคอมพิวเตอร์ ถ้าวันไหนมีปัญหาในเรื่องสัญญาณอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะคะ ลูกของเราเขาจะมีอาการโมโหนะคะ เอ่อ หงุดหงิดแล้วก็โวยวายขึ้นมา อันนี้แหละค่ะที่เป็นการแสดงออกให้คุณพ่อคุณแม่รู้ว่าเราอะให้ลูกของเรานั้นติดความสะดวกสบายจนเกินไปนั่นเองค่ะ ข้อที่สาม เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยไม่ได้ฝึกให้ลูกนั้นรู้จักความอดทน หลายบ้านเนี่ยละเลยเรื่องนี้ไป ไปมุ่งเน้นแต่เรื่องของความเก่งความฉลาด ทำให้ลูกนั้นขาดในเรื่องของทักษะทางด้านนี้ค่ะ ข้อที่สี่ กลัวลูกลำบาก น่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่หลายบ้านนะคะ ที่กลัวลูกจะลำบากนะคะ ก็เลยทำให้ลูกซะทุกอย่าง ทำให้ลูกนั้นสบายไปทุกเรื่องเลยค่ะ ข้อที่ห้า ตัดความรำคาญ คุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะทำให้ลูกเพราะว่าตัดความรำคาญนะคะ หรือว่าใจอ่อนก็เลยให้ลูกง่ายๆ ลูกก็เลยเรียนรู้ที่จะใช้วิธีนี้กับคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ข้อที่หก ไม่จริงจังกับการฝึกความอดทนให้กับลูก สำหรับข้อนี้นะคะ มีคุณพ่อคุณแม่หลายบ้านที่เป็นนะคะ คิดว่าเดี๋ยวไม่เป็นไรนะ ปล่อยลูกไป เดี๋ยวพอโตขึ้นเนี่ยลูกก็จะดีขึ้นเอง แต่การที่เราปล่อยลูกไปแบบนี้นะคะ ลูกของเราเขาจะมีนิสัยที่ไม่ดีติดตัวไปนั่นเองค่ะยกตัวอย่างเคสง่ายๆนะคะ ก็คือเรื่องของมีวินัยในการกินข้าว บางบ้านเนี่ยนะคะ ลูก สามสี่ ขวบแล้วเนี่ยยังเดินตามลูกป้อนข้าวอยู่เลยค่ะ ตัดปัญหาว่าลูกนั้นกินข้าวช้า เลยใช้วิธีป้อนข้าวให้ลูกซะ คุณพ่อคุณแม่หลายบ้านเนี่ยอาจจะคิดว่าเดี๋ยวโตขึ้นก็จะดีขึ้นเอง ซึ่งถ้าเกิดบ้านไหนเป็นแบบนี้นะคะ อยากให้คุณพ่อคุณแม่แก้เรื่องนี้ด่วนเลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่คะ ก่อนที่จะไปฟังข้อมูลดีๆกันต่อนะคะ อยากให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยกดไลค์กดแชร์ข้อมูลของ Kids Family ให้กับคุณพ่อคุณแม่บ้านอื่นด้วยค่ะ และถ้าคุณพ่อคุณแม่บ้านไหนที่เพิ่งเปิดมาเจอ ช่วยกดติดตามช่อง Kids Family ด้วยนะคะ ช่อง Kids Family รวบรวมเรื่องราวเกี่ยวกับลูกไว้เป็นหมวดหมู่เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวิธีการเลี้ยงลูกนะคะ เรื่องราวยอดนิยมที่คุณพ่อคุณแม่อยากรู้มากที่สุด การสร้างเสริมจินตนาการให้กับลูกรักการเสริมสร้างพัฒนาการให้กับลูกรักนะคะ เอาละค่ะ ไปฟังเรื่องราวดีๆกันต่อเลยค่ะ ห้า วิธีฝึกลูกให้รู้จักการอดทนและรอคอย ข้อที่หนึ่ง เป็นตัวอย่างให้กับลูก ลูกของเราเนี่ยนะคะ เขาจะเรียนรู้สิ่งต่างๆจากคุณพ่อคุณแม่ค่ะ การอดทน การรอคอยก็เช่นกันค่ะถ้าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยทำให้เขาเห็นเป็นประจำเนี่ยนะคะ จนเกิดความเคยชิน ทำให้รู้สึกว่ามันเป็นธรรมชาติของตัวเราเองเนี่ย ลูกของเราก็จะจดจำสิ่งเหล่านี้ไปใช้ค่ะ ข้อที่สอง บอกเวลาให้ชัดเจน คุณพ่อคุณแม่คะ ลูกของเราเขายังเล็กนะคะ แล้วก็ยังเด็ก เขาอาจจะยังไม่เข้าใจหรือว่าประเมินเวลาไม่ถูกค่ะ เวลาที่คุณพ่อคุณแม่ใช้คำว่าแป๊บหนึ่งนะลูก เดี๋ยวก่อนนะลูก อันนี้เขาจะไม่รู้ว่าเขาเนี่ยจะต้องรอคอยไปถึงเมื่อไหร่ เขาอาจจะเกิดการหงุดหงิดได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยให้คุณพ่อคุณแม่เปลี่ยนวิธีพูดใหม่ค่ะ ใช้คำพูด เอ่อ ให้ลูกของเราเข้าใจง่ายๆ อย่างเช่น หลังกินข้าวเสร็จนะลูก หลังที่ลูก เอ่อ ตื่นนอนแล้วนะ แบบนี้เป็นต้นนะคะ ข้อที่สาม สัญญาต้องเป็นสัญญา มีหลายบ้านนะคะที่สัญญากับลูกไว้ แต่ว่าไม่ได้ทำตามสัญญา แรกๆเนี่ย ลูกของเราอาจจะไม่ได้เรียกร้องหรือว่างองแงเรานะคะ เราก็จะสะสมเรื่องนี้ไปเรื่อยๆ แต่พอเขาเนี่ยโตขึ้นมาเนี่ยนะคะ ความทรงจำของเขามันจะมาหมดเลยค่ะ เขาจะบอกว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยไม่ได้ทำตามที่บอก โกหกหนูแบบนี้เป็นต้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราสัญญาอะไรกับลูกไว้เนี่ยนะคะ เราจะต้องทำตามที่เราสัญญาด้วยค่ะ ถ้าเราสัญญาว่าเราทำงานเสร็จแล้วจะเล่นกับลูกต้องเล่นกับลูกตามสัญญานะคะ ข้อที่สี่ แสดงความชื่นชมกับลูก สำหรับข้อนี้สำคัญและจำเป็นมากค่ะ เวลาที่ลูกของเราเนี่ยเขาสามารถฝึกฝนตัวเองได้ ให้รู้จักอดทน รู้จักรอคอยตามที่คุยกับเราไว้ได้เนี่ยนะคะ เราจะต้องชื่นชมลูก เป็นการให้กำลังใจลูก เพื่อที่จะทำให้ลูกของเรานั้นเขามีกำลังใจในการที่เขาจะทำสิ่งนี้ต่อไปในครั้งหน้านั่นเองค่ะ ข้อที่ห้า ให้รางวัลเป็นการสะสมแต้มความอดทน คุณพ่อคุณแม่คะสำหรับข้อนี้นะคะสำคัญมากค่ะ มันจะเป็นการกระตุ้นให้ลูกของเราเนี่ยเขาฝึกเรื่องของความอดทนการรอคอยมากขึ้นค่ะ ก็คือเวลาที่เรานั้นให้ลูกของเราทำกิจกรรมอะไรสักอย่างเนี่ยนะคะ เราก็ให้สติกเกอร์ดาวเป็นการสะสมความอดทนให้กับลูก เวลาที่ลูกของเราเนี่ยเขาสะสมได้ตามจำนวนที่เราตกลงกันไว้เนี่ยเราก็ให้ของขวัญเขาหนึ่งชิ้นนะคะ อันนี้มันจะเป็นการกระตุ้นลูกนั่นเองค่ะสำหรับอันนี้นะคะฝากคุณพ่อคุณแม่ไว้นิดนึงค่ะ ทุกครั้งที่เราให้ดาวลูกที่สะสม หรือว่าทุกครั้งที่เราให้ของขวัญรางวัลลูกเนี่ยนะคะ จะต้องมีที่มาที่มีเหตุและผลด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะทำไมความอดทนการรอคอยถึงสำคัญและจำเป็นมาก มันเป็นพื้นฐานสำคัญของการอยู่ร่วมกันในสังคม มันเป็นการพัฒนาสมองส่วนหน้าอย่างหนึ่งให้กับลูกของเราค่ะ มันเป็นรากฐานการประสบความสำเร็จในชีวิตในอนาคตให้กับลูกของเราค่ะ จะทำให้ลูกของเรานั้นได้เรียนรู้ชีวิตจริงที่เขาจะต้องเจอในอนาคตนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ บุคคลสำคัญระดับโลกที่เขาประสบความสำเร็จในชีวิตเนี่ยนะคะ เขาจะมีเรื่องของการอดทนและการรอคอย สองคนนะคะที่คุณพ่อคุณแม่จะต้องคุ้นชื่อนั่นก็คือสตีฟ จ็อบส์ผู้ก่อตั้ง Apple นะคะ และคนที่สองก็คือแจ็คหม่าผู้ก่อตั้งและก็เจ้าของอาลีบาบานั่นเองค่ะ การที่เราจะฝึกลูกในเรื่องของความอดทนและการรอคอยเนี่ยนะคะ เราจะต้องเริ่มฝึกเขาตั้งแต่ยังเล็กๆเลยค่ะ และจะสำเร็จได้เนี่ยคุณพ่อคุณแม่จะต้องเอ่อมีความเคร่งครัดสม่ำเสมอในการฝึกของลูกนะคะ รู้แล้วเริ่มเลยนะคะ เอาใจช่วยคุณพ่อคุณแม่ทุกบ้านค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวดีๆที่ Kids Family นำมาฝากคุณพ่อคุณแม่ในวันนี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่บ้านไหนที่มีเรื่องราวดีๆ อยากที่จะแบ่งปันให้กับคุณพ่อคุณแม่บ้านอื่น Kids Family ยินดีเป็นสื่อกลางให้ค่ะ อยากให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ ข้อมูลดีๆของ Kids Family ให้กับคุณพ่อคุณแม่บ้านอื่นด้วยนะคะ และถ้าคุณพ่อคุณแม่บ้านไหนที่เพิ่งเปิดมาเจอ ช่วยกดติดตามช่อง Kids Family ด้วยนะคะ ถ้าอยากพูดคุยกันให้เข้าไปที่ชุมชนของ Kids Family หรือว่าจะมีอีกหนึ่งช่องทางที่เราสามารถติดต่อพูดคุยกันได้ นั่นก็คือทางเพจ Mom and Dad Family ค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ